อย่าไปฝากอย่า
ถ้าใครเคยดูคลิปที่พี่อ่ะถามทั้งหมดห้าข้อด้วยกันใช่ไหมว่าเคยแกล้งเพื่อนที่โรงเรียนอ่ะ ซึ่งมันจะมีตอนหนึ่งที่ที่พูดพี่ที่พี่พูดว่ามีดอีโต้และทุกคนอาจจะสงสัยว่ามีดอีโต้มันแปลว่าอะไร ก็คือเดี๋ยว อี พี นี้จะมาบอกเลยว่ามีดอีโต้แปลว่าอะไร มีดอีโต้นะคะจะเป็นมีดที่ที่แบบเวลาฟันมันจะใหญ่ๆ แล้วก็มันจะมีความพลังวิเศษสามารถสู้ยักษ์อะไรอย่างนี้ได้แต่ว่าบนโลกนี้ไม่มีจริงนะแต่ แต่ถ้าใครอยากเห็นในพวก YouTube อ่ะให้ทุกคนอ่ะไปพิมพ์ใน YouTube ว่าแก้วหน้าม้าแล้วมันจะเห็นชื่อหนึ่งมีนามว่ามีดอีโต้นะคะ ก็ลองไป search กันหาดูได้นะ ก็เฉลยให้แล้วก็ คลิปก็คลิปนี้มาเฉลยให้แล้วก็ จบคลิปนะคะ บ๊ายบาย เฉลยให้แล้วนะ